โอ้โหอิน
อินโนว่ะ
ไปแอบที่เดิมไปที่เดิมที่
ที่เดิมที่เดิมเยี่ยมจากจุอ่ะ
เฮ้ยเราเกิดที่เดิมเลยว่ะบาส
ไม่รู้
เมื่อกี้เห็นใครร่อนสาระ
เออนั่นดิเออแต่
ยา
ว่าจูวัตเตอร์ซุปเปอร์จู
มาเราอยู่ในที่เดิมแล้ว
เดี๋ยวผมไปแอบ ใช่ปะนี่บนนี้นี่
มีคนที่อยู่ข้างในด้วยว่ะรู้สึกมันไม่ค่อยดีเลยว่ะ ออกไป
โอ้ยเจสโรเนตจะรอดเหรอวะตอนนี้ เออเนี่ยเราจะบอกด้วย
ไอ้บาสอะ มันยิงธนูใส่เองอะ
อ้าว เพื่อ เดี๋ยวดูให้ใครเป็น ใครมันอ้าวใครมันเป็นอ่ะ ไม่เห็นน่ะตรงกลางไม่มีใครตาย
เอาให้ลงหน่อย ลงใหม่นิดนึงบาส ไอรอนแมนเอ้ยไอตัวผู้หญิง
มีบอก ผู้หญิงไหนวะ อ๋อผู้หญิงเสื้อเหลืองเหรอ
เออเฮ้ยเรามี
กูยังไม่ตายมึงไม่เห็น
มันไม่เห็นไอ้น็อตจริงเหรอวะ
วิ่ง
โหแล้วเหลือแค่นี้อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าพวกมึงสองถ้าไอ้น็อตตายก็จบถ้าไอ้มิกตายก็จบเพราะว่ามันจะมี
แต่ว่าเรามีธนูอยู่ธนูของดีไอทีอ่ะ
เข็มทิศไง มันวิ่งมาแถวๆมึงแล้วอ่ะมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เดี๋ยว
เจ้าว่ะเฮ้ยอย่าเอาจริงดิเอาจริงดิไม่เห็นว่าวิ่งหนีวิ่งออกไปเลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่บิ๊กมันอยู่นี่อยู่ ใช่ปะหรือมันเดินหนีออกมาแล้วอ่ะ เกิดว้าก่อนเดินหนีออกมาแล้ว
ไม่เห็นมีใครเขาอยู่เลย
มันเดินไปตรงหอสมุด
มันมองไม่เห็นผมจริงๆตัวผมแรงปิ๊กเลยนะ
เดี๋ยว
ไม่ชอบอ่ะที่แอบอย่างนั้นน่ะนี่กูเป็นคนพาพวกมึงแอบเลยนะเนี่ย
ผมเนี่ยผมไม่มันเนียน
เดี๋ยวเมื่อกี้มันอยู่ข้างในเหรอ
เออ
เดี๋ยวทำไมมันไม่เห็นวะก็หันไปดูตั้งหลายรอบแล้วนะมันยังไม่เห็นอีกเหรอ
เดี๋ยวที่แอบที่กูบอกให้มึงซ่อนกัน
ไป เดินออกเลยน็อต
แม่มด
เห็นไหมกูบอกแล้วให้มาซ่อนตรงนี้
เออ ป่ะเอาว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
เราเป็นอินโน
ไปที่เดิม
โอ้ย
ไปที่เดิมที่เดิม
เกิดที่ไอ้นี่เลยว่ะเกิดที่ไอ้นี่พอดีเลย
ไป
พี่ผมไม่มีผิดพี่
ประจำเหมือนลบเลย
เฮ้ยไม่เห็นกูวะ
อยู่ไหนวะ
เอ๊
อ๋อ เฮ้ยมันเนียนว่ะ
ไหนไหนอ่ะไหนอ่ะไหน
เฮ้ยตัวทหารปะวะ
อ๋อ
เฮ้ยไอ้บาสไม่โคตรเนียนเลย
ผมเห็นแค่ตัว เฮ้ยวะต้องแอบที่เดิมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ฟังแอบอยู่ฝั่งนึงนะอีกฝั่งนึงของผมอ่ะ
เฮ้ยกูจากจุกที่เดิมดีกว่าเหี้ย อยากเล่นที่เดิม
มาเราถ่ายเราเอา FOV มุมนี้ดีกว่า
กูว่าพวกมึงไม่ต้องมาหนีใช่ไหมกูหนีเองก็ได้ไอ้เหี้ยใส่จุก
มันไม่ต้องหนีหรอก
กูอยากใส่จุกไอ้นี้เฮ้ยตะเกียแน่คนที่มาตะเกียแน่เป็นเนี่ยไอ้ตัวนี้ตายไปแล้ว
ใช่เหรอ
แล้วตะกี้นี่กูวิ่งไปฟ้องกับมันทำไมมันมองไม่เห็นกูอ่ะ
อะ จบเฉยเลย
อยากไป จุกในตำนาน
อัดต่อ ว่าแล้วไม่แหลก
ไปได้อ่ะ
มาแล้วมาที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เนี่ย ไอแอมอ่ะแบบ เอ้ยกูอยู่ข้างใต้นี้นะ
เออ ไอ้น่ะ
มันอยู่ฝั่ง
เข้าไปแล้วปิดประตูด้วย มันต้องบัตร FOV สูงสูง
อุ้ย visibility รออะไรอ่ะเว้ยวิ่งไล่ดิโอ้ อะ
อะใครตาย เอ้ยไอ้ดำไอ้ดำ
ดัมมี่
ดัมมี่ ที่เกิดที่ระเบิด ไอ้บาสแย่งที่เรา
เฮ้ยมันเอาไปอ่ะไอ้เหี้ยติดไบเนต
ผมพี่มาที่จริงเลย
เฮ้ยไบเนตเหรอ เราว่าเป็นไอตัวดำแน่เลย
ไม่อะเราไม่ใช่
เฮ้ยทำไมมันนานจังวะ
เฮ้ยกูเจอหนูอะ
ไอ้น็อตทำไมไม่หลังสุดวะน่ะ
เฮ้ย
อ๋อหลังสุด
สุดแล้ว
ไอตัวคล้ายๆนี้ก็เป็น
อ๋อ
อ๋อ
ตัวไอเค
ไอเค
ซีไว
เคเกตอะนะเคเกต
แคสเจ็ดอะไร
ตัวที่ตัวถ้ามันวิ่งเข้ามาปุ๊บบอกผมเลยนะ ผมไม่เห็น
มันดักรอบันไดที่กูขึ้นไปตะเกีย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันเห็นในน็อตว่ะไอตัวนี้ไม่โหดจริงว่ะ
มันไม่เห็นเราอะ
ไอตัวเนี้ย
ติดไหมเนี่ย
ไอเนี่ย
รอดรอดเขาเรียกว่ารอดโอ้
วิ่งแล้ว
ไม่ที่จริงมันไม่เห็นพี่พี่มิกที่จริงมันไม่เห็นพี่ไงพี่
โห invisible invisibility อะไรของเขาไม่รู้
พี่
ไอ้เดียวไปเก็บธนูเร็ว
จะดู
ตรงไหนตรงไหน
ตรงข้างบนอ่ะ
ตรงบนอ่ะข้างบนอ่ะ
ไอ้ไก่แต่อย่าเพิ่งไป มีนี่อยู่บนเรือเฝ้าอยู่
ข้างบนบันไดแล้ว
ตรงนั้นเป็นตรงนั้นเป็น
รู้แล้วรู้แล้ว
ก่อนใบเนียนหมด
มันเอาธนูแล้ว
มันมีธนูมันมีธนู
นี่จริงพี่อ่ะ
มันกะล่อมึงอ่ะมันกะล่อมึง
มาที่นี้แหละ มันมาเปล่าวะ
เฮ้ยพี่มันเรื่องตามพี่มาแล้ว
ไอ้นี่หายตัว
เออพี่มิกอยู่นี่โอเคเนียนเนียนเนียน
มันตามมายัง
ไม่
ไม่
ไปแล้วมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วมันจะไปซ่อน
กินยาได้ไหมวะ
มันเล่นกลับไปซ่อน
ตายแล้ว
พี่มิกเดี๋ยวพี่มิกค่อยๆวิ่งไปแล้วพี่มิกกิน
Invisibility ไม่เอาอะไม่เอาอยู่ตรงนี้แหละ
ไอพี่มิก ขึ้นไปข้างบนแล้วพี่มิกก็
ธนู
เออนั่นแหละ มันตะแกเนี่ยมันอยู่นอกเขตเนี่ย
ไอ้นั่น ถือผู้หญิงอย่างเรียนอ่ะดูดิ
เนี่ยวะ
เออวะ ถึงว่าเราพอดีเป๊ะเลย
โอ้โห
มิดเลยก็มิดเลยล่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวใบไม้เดิน
โหนี่เรียนหนักไหม ผม
เนียน
มองไม่
ในเซิร์ฟ
ไอ้
เนียนในมอเตอร์เอ้ยมันอยู่ตรงกลางตอนนี้มันขึ้นไปข้างบนตรงที่เก็บธนู
ไอ้ที่ มันอยู่ วิ่งไปแล้ว
มาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะมันจะเห็นตัวไอ้นี่บ่เห็น
โอ้โหอย่างนี้ก็จบสิครับ
เรียบร้อย เอ้ย30 วิ30 วิ
นี่ยิง
ไม่ตายหรอกเราไม่ตายเราไม่ตาย
อ๋อ มีอะไรนี่อยู่
Invisible อยู่
วิ่งวิ่งวิ่งอีกวิ่งเร็วเร็วเร็ว20 วิ20 วิรอไว้
อุ้ย
เฮ้ย20 วิยังไม่หมดเลยเหรอวะ
วิ่งได้ ไม่ถามไปยิงได้ปะ
ทำไมเน็ตโอ้โหเน็ตดีเลยวะ
โห
มาแบบนี้วะ